โอเค รถไฟก็มาพอดีนะครับ น่าจะเป็น หกสามศูนย์ ที่เสียเวลามานะครับ ก็เหมือนเดิม ฮาร์ทบีทตีแผ่บวกกับรถไฟนะครับ ระหว่างที่รอรถมาก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของผอ.ห่วงเก้าอี้นะครับนะ ซึ่งคุณครูผู้เสียหายเนี่ยเขาแค่ไปนั่งนะครับ แล้วผอ.เนี่ยทำตัวทุเรศมากนะครับ อารมณ์เหมือนมึงไปทำอะไรแล้วแบบว่ามึงเสียใจนะครับ เขาแค่นั่งเก้าอี้อ่ะ มึงก็แบบว่าเสียใจแขนขาอ่อนแรงว่างั้นเถอะเนาะ อันที่จริงอ่ะเก้าอี้ในโรงเรียนอ่ะมันเป็นของทุกคนไม่ใช่ของมึงคนเดียว ใครจะสิทธิ์ใครจะมีสิทธิ์นั่งก็ได้ ไม่ผิดกฎหมายหรอกนะครับนะ คุณครูในโรงเรียนทุกโรงเรียนน่ะว่าจะเป็นคุณครูผอ.หรือว่าอะไรต่างๆ นั่งได้หมดครับ ไม่ใช่มึงจะมาเอาคนเดียวเนาะนะครับ ตอนนี้ก็มีการสั่งย้ายไปแล้ว แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้เกิดที่จังหวัดอะไรนะครับ แต่เป็นประเด็นดราม่าโลกออนไลน์นะครับ ในขณะนี้นะครับ เถียงกันไปเถียงกันมาว่ามันเหมาะสมแล้วหรือ คือเข้าใจอารมณ์มึงนะว่าแขนขาอ่อนแรงไอ้เหี้ย มึงเป็นโรคอะไรอ่ะ เขาแค่ไปนั่ง แล้วคุณครูที่นั่งเป็นผู้หญิงนะครับ คุณครูที่นั่งเนี่ย แล้วเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย เขาเป็นแค่ผู้หญิงเนาะนะ ที่คนอื่นมานั่งมึงไม่แบบว่าแขนขาอ่อนแรง พอครูคนครูคนนี้มานั่งมึงแขนขาอ่อนแรง กูถามจริงๆ มึงเป็นโรคอะไรอ่ะ มึงห่วงเก้าอี้ และมึงไม่ห่วงแฟนมึงเหรอถามจริง ผมก็เข้าใจนะว่าห่วงเก้าอี้อ่ะ แต่มันเป็นสิทธิของทุกคน เนี่ยอ่ะสถานีรถไฟง่ายๆเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคน ใครจะมานั่งใครจะมาอะไรก็ได้ มันก็เรื่องของเขาเนาะ เก้าอี้หนึ่งตัวมันไม่ตายหรอกนะ พอมึงจากโลกนี้ไปไงก็ต้องมีคนมานั่งแทนที่มึงอยู่แล้วอ่ะ มึงจะไปห่วงเสียใจแขนขาอ่อนแรงแขนขาอ่อนแรงทำไมผอ.เนาะนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองอีกแล้วนะครับ คุณครูพละวีรกรรมเยอะมาก เกิดขึ้นที่นครราชสีมานะครับ เอ่อ แก้ผ้าก่อนแก้เกรดนะครับนะ ก็คือถ้านักเรียนอยากจะให้ผ่านนะครับ ต้องไปเอากับคุณครูคนนี้ และจ่ายเงินสองร้อยบาทนะครับ แก้ผ้าคืออารมณ์เหมือนพาไปข่มขืนนะว่าง่ายๆ เนาะนะครับ ไม่มีแชทไลน์อยู่ท่านผู้ชมลองไปสามารถหาได้ คือจะบอกว่าคุณครูครับ คุณครูเป็นที่พึ่งของนักเรียนจริงหรือเปล่า สมัยนี้นักเรียนพึ่งคุณครูได้กี่คน ใครบ้าง นักเรียนมีแต่พึ่งตัวเองนะ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต พอคุณครูมาทำแบบเนี้ย ถามว่าคนเสียหายคือใครก็คุณครูไง คุณครูบอกว่าแก้ผ้าก่อนแก้เกรดถามจริง มึงจะให้มึงจะให้นักเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแก้ผ้าหรอแล้วมึงก็จะไปที่ห้องมีการบอกว่าให้ไปเปิดห้องด้วยแล้วก็แก้ผ้าแล้วก็นอนกับเขาด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยจังไรมากนะครับนะคุณครูอ่ะไม่ควรทำอย่างนี้เลยนะ เออมึงก็แบบว่าเออให้นักเรียนไปแก้งานก็จบมึงไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ เนาะไอ้เหี้ยมึงสั่งเลยอะแบบ อะไรอะแก้ผ้าไปเปิดห้องนอนกับครูครูถึงจะให้ผ่านนะครับและจ่ายเงินสองร้อยไอ้เหี้ยมึงร้อนเงินนะเนาะเข้าใจ นะ สมัยนี้อะไรอะไรก็เงินเนาะแต่สิ่งที่มึงทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยนะ ไปปรับตัวซะเถอะมึงย้ายไปแล้วมึงเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ซะมันไม่เป็นคนเอาซะเลยไม่สมกับที่มึงเป็นคุณครู วีรกรรมมันมีเยอะนะครับแต่ผมยกมาไม่หมด อันนี้เกิดขึ้นที่นครราชสีมาเนาะนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับคุณครูอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าปัจจุบันเนี้ยคุณครูที่เป็นที่พึ่งของนักเรียนได้จริงๆอ่ะมีโคตรน้อยเลยเพราะส่วนมากจะเหี้ยกันหมดนะครับก็คือเนี่ยยกตัวอย่างอย่างคุณครูพละคนเนี้ยแม่งให้นักเรียนไปเปิดห้องเพื่อแลกเกรดอ่ะจังไรปะล่ะ อารมณ์เหมือนไปเย็ดกันอ่ะเอาง่ายๆผมกล้าพูดเลยนะครับเหมือนไปเปิดห้องนอนกันเอากันเย็ดกันนะ นะครับนะคุณครูแม่งโคตรจังไรและให้จ่ายเงินสองร้อยบาทจังไรมาก โอเคเรื่องที่สามอ่ะเราให้รถไฟไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเข้าสู่เรื่องที่สาม น่าจะหกสามศูนย์แหละเพราะว่าเอาสตอม สี่สี่หนึ่งสี่ไปช่วย เสียเวลาเยอะอยู่ไม่รู้เท่าไหร่เลย มันดูแลระบบ ที ที เอส ได้หรือเปล่าไม่รู้ พาหูหรือเปล่า อ่าพาหู สี่สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ สี่หนึ่งหนึ่งสองเพิ่งทำสองศูนย์หนึ่งไปนี่ อ๋อแสดงว่าหัวจักรเสียนะครับ โห สี่สี่หนึ่งสี่มาช่วยสี่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ โอ้โห ว่าแล้วเนาะ สี่หนึ่งหนึ่งสองอ่ะเพิ่งเห็นตอนทำขบวนสองศูนย์หนึ่งอ่ะท่านผู้ชม แล้วไปเสียที่บางมูนาคหรือ นะครับไม่รู้ว่าหัวจักรอะไรไปทำแทนนะครับโอเคเป็นหกสามศูนย์นะครับนะ ก็ แหม คือ ขอนอกเรื่องนะนะครับแล้วเราค่อยเข้าเรื่องที่สามกันคือเมื่อตอนเย็นอ่ะผมเห็นอัลสตอมสี่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมาทำสองศูนย์หนึ่งจริงๆนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายเท่านั้นเองนะ แล้วพอ พอตกมาช่วงเย็นเนี่ยผมเห็นอัลสตอม สี่สี่หนึ่งสี่ ที่ไปเมื่อกี้เนี้ยนะครับเดินตัวเปล่าไปผมคิดว่าเอ๊ะ รถสินค้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จนน้องมามูน่ามันตอบว่าใช่ครับหกสามศูนย์หัวจักรเสีย นะครับนะโอ้โหเดี๋ยวนะท่านผู้ชมอัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่งออกจากโรงวาระหนังมานะและมีกระจกข้างด้วยนะครับนะโอ้โห ทำไมนายเป็นอย่างเงี้ย เพิ่งออกมาใหม่ๆนายก็ไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ นะก็ น่าจะไปถึงบางซื่อค่อยเปลี่ยนมั้งนะครับเพราะว่าหกสามศูนย์ต้นทางบึงพระปลายทางแหลมฉบังน่าจะผ่านบางซื่ออยู่แล้วแต่วิ่งอยู่ข้างล่างนะนะครับนะไม่ได้วิ่งบนทางยกระดับเนาะนะครับ โอเคเมื่อกี้ก็เป็นหกสามศูนย์นะครับ อัลสตอม สี่สี่หนึ่งสี่ กับ สี่หนึ่งหนึ่งสอง นะครับพหุกันนะครับนะเพราะว่าหัวจักร สี่หนึ่งหนึ่งสอง น่าจะเสียนะครับนะโอเคกลับมาเข้าสู่รายการฮาร์ทบีทตีแผ่เหมือนเดิมเรื่องที่สามนะครับอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับนะเป็นเหตุการณ์ฝรั่งเหิมเกิมนะครับนะเหิมเกิมก็จะเป็นแบบเหมือนวัยรุ่นคึกคะนองอ่ะที่มีเรื่องไปทั่วนะครับนะแต่ฝรั่งสองคนนี้นะครับนะมันเหิมเกิมหนักมากนะครับ เกิดขึ้นที่ไหนไม่เกิดหรอกมาเกิดที่ภูเก็ตอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เดวิดเนี่ยไอ้ฝรั่งเฮียเนี่ยที่มันเตะหมอเนี่ยนะครับกูอยากจะล่ามึงมาลงนรกจังเลยนะนะครับ นับแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะฝรั่งแม่งก็เริ่มแบบอารมณ์เหมือนดูถูกคนไทยอ่ะไปลวนลามมั่งไปทำร้ายมั่งจนมาล่าสุดไปทำร้ายตำรวจแย่งปืนตำรวจ นะครับ ฮะ แย่งปืนตำรวจนะ ถึงขั้นแบบว่าและอีกอย่างมันมีปืนเอ่อปืนลั่นหนึ่งนัดไม่รู้ว่าโดนใคร นะนะครับโอ้โหฝรั่งแม่งใจเด็ดมาก แต่ผมบอกว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงเนาะคือฝรั่งเนี่ย ส่วนเอาซะส่วนใหญ่แล้วกันดีอยู่แล้วแต่ส่วนน้อยมันจะเหี้ยแบบนี้แหละและโดนแจ้งข้อหาหนักด้วยคือทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ลักทรัพย์ เอ่อขัดขืนต่อเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจแล้วก็ อะไรอ่ะขับรถโดยที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับนะไอ้เหี้ยฝรั่งสองคนเนี้ยคือถ้าอยู่ต่างประเทศนะอย่างเช่นแถวๆอเมริกาถ้ามึงทำอย่างนี้นะ มึงโดนวิสามัญอย่างเดียวคือยิงตายเลยนะครับตายตรงนั้นแหละเนาะไอ้เหี้ยฝรั่งแม่ง ผมกล้าพูดเลยนะทุกวันเนี้ยมันเริ่มเหิมเกิมกันทุกวันเดี๋ยวมีแบบว่า อะไรอ่ะเดี๋ยวมีแบบต่อยมั่งตีมั่งโอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าฝรั่งจะทำร้ายคนไทยได้ขนาดเนี้ย นะครับนะ ก็อย่างที่บอกอะฝรั่งเนี่ย มันก็มีนิสัยในแบบของมันเนาะมันก็มีตัวของมันเนาะนะ เราจะไปตัดสินไม่ได้ว่าเออฝรั่งแม่งเหี้ยหมดไม่ใช่นะครับ เราต้องตัดสินด้วยตัวเรานะครับว่าเออฝรั่งที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยมันมีดีหรือว่ามีเหี้ยดีอะไรบ้างนะครับนะ เอาตรงนะพอเกิดข่าวเนี้ยผมรู้สึกว่าภูเก็ตอะ จากเมืองท่องเที่ยวนะผมเชื่อได้เลยนะอันนี้ความเชื่อผมนะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ผมเชื่อได้เลยว่าสักวันหนึ่งภูเก็ตจะมีแต่ฝรั่งที่ทำร้ายคนไทย นะครับผมฟันธงเลยไม่ได้เป็นหมอดูอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นการคาดเดาว่า ฝรั่งน่าจะมาเที่ยวภูเก็ตแล้วทำร้ายคนไทยเยอะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยก็ว่าได้ นะครับนะเพราะล่าสุดนี่คือมึงไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไอ้เหี้ยมึงใจเด็ดมึงเข้ามาแบบถูกกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วมึงขับรถโดยที่ไม่มีใบอนุญาตเอาตรงนะฝรั่งไอ้ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยสองคนเนี่ย มึงควรจะออกจากต่างประเทศเอ้ยมึงควรจะออกจากประเทศไทยไปซะเดวิดไม่รู้ออกยังชิบหายเนี่ยนะครับนะ อยากจะให้ไอ้ฝรั่งสองคนนี้กลับไปต่างประเทศแล้วไปรับโทษในประเทศมึงนะ กูเห็นแล้วกูรู้สึกว่าเวลาที่มีข่าวทำร้ายหรือว่าทำร้ายร่างกายข่มขืนอะไรเนี่ย ผมอยากจะเอาคนชั่วๆพวกเนี้ยมาลงนรกด้วยตัวผมเอง นะ ไม่ได้จะฆ่าอะไรนะครับแต่ผมอยากเอามันมาลงโทษแค่นั้นเองอยากจะเอาร่างมันมาลงนรกให้ได้เลยไอ้คนพวกเนี้ย นะมันทำเกินไปอ่ะนะ โอ้โห มีสองขบวนมาติดติดเลยนะครับนะเมื่อกี้หกสามศูนย์อันนี้จะเป็นขบวนอะไรเนี่ย แสงไฟอยู่แต่ไกลนะครับนะก็นั่นแหละครับฝรั่งทำร้ายตำรวจเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยนะครับนะชาวบ้านที่ยืนอยู่อะตกใจสิโอ้โหมึงเป็นฝรั่งมึงมาทำได้ไงวะ ผมเชื่อได้เลยนะว่าภูเก็ตตอนเนี้ยคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนในจังหวัดภูเก็ต เกลียดชาวต่างชาติไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าก็มึงมาทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยประเทศไทยอ่ะเอาตรงนะผมไม่ได้อวยอะไรนะประเทศไทยอ่ะเป็นเมืองแห่งสยามเมืองยิ้ม นะ มึงเห็นข่าวที่กระเทยปะกระเทยไทยเวกกระเทยฟิลิปปินส์นะอันนั้นนัดรวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายแต่ภูเก็ตก็นัดรวมตัวกันโดยที่ไม่ได้ไม่ได้นัดหมายเช่นกันเนาะ คล้ายๆกันเลยนะมาร่วมขับไล่ฝรั่งไอ้ สองคนเนี้ยออกจากภูเก็ตและออกจากประเทศไปเถอะนะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันทำอีกนะต่อให้มันจะโดนเข้าคุกที่ไทยมันก็ทำอีกแน่นอนนะครับ ผมขอพูดครั้งสุดท้ายผมฟันธงได้เลยว่าคนภูเก็ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะย้ำนะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เกลียดชาวต่างชาติไปแล้วครับอ่า แต่บางคนก็โชคดีนะ บางคนโชคดีทำไมผมผมถึงต้องพูด เพราะว่าบางคนได้แฟนชาวต่างชาติที่น่ารักอยู่แล้วอะ อย่างสมมุติว่าผู้หญิงไทยไปมีแฟนเป็นคนไทยเอ้ยชาวต่างชาติอะท่านผู้ชม เออ มันดีนะท่านผู้ชมมีมีคนที่รัก support เราเนี่ย โอ้โหมาสองขบวนเลย อะไรวะเนี่ย ปกติไทยแต่ขบวนเดียวนะหรือว่าบางวันก็ไม่ได้มาเลยนะนะครับ โอเค เรื่องที่สี่นะครับ เป็นเรื่องของฝรั่งเหมือนกันเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นฝรั่งที่อายุ หกสิบเจ็ด กับ เด็กวัยรุ่น สิบเก้า เนาะเขาคบกันนะครับนะ ไม่มีคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาโพสต์คลิปใน TikTok เนาะมันมีคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารักเงินนะครับ เด็กอายุ สิบเก้า คนนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมได้ข้อมูลมา คือชาวต่างชาติอายุ หกสิบเจ็ด เยอะมากนะครับนะ แต่คนที่คบเนี่ย แค่เด็ก สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ เอง พ่อแม่เขารับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วมันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่อายุที่ผมเห็นมาเนี่ยมีคนบอกนะครับ เท่านี้จริงๆนะ ก็ การจะรักเนี่ยนะครับอ่ะความรักเนี่ย มันไม่จำกัดอายุหรอก ถ้ามันจำกัดอายุอย่างเช่น คนอายุ ยี่สิบ ต้องคบหากับคนที่อายุ ยี่สิบ เท่าๆกัน อย่างเงี้ยว่าไปอย่างหนึ่งถูกไหม แต่ความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกทุกเวลาเนาะ ว่าจะเป็นคนไทยกันเองหรือชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติ คนไทยชาวต่างชาติได้หมดนะครับ อ่ะต่อนะครับ มันมีคนหนึ่งคอมเมนต์ น่าจะเป็นผู้ชายพิมพ์ว่ารักเงินนะครับ คอมเมนต์ว่ารักเงิน และเด็กคนนี้ตอบกลับโหดมาก ใช่ค่ะ อย่างน้อยก็ไม่เป็นหนังหัวพ่อมึงหรอกค่ะ เดี๋ยวกูจะเอาเงินไปมรดกให้พ่อมึงให้ดูค่ะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะ ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะ ความรักมันห้ามกันไม่ได้ มันเป็นสิ่งสวยงามอยู่แล้วอะเออ จะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้นะ ไม่มีนี่คือเหงาโสดๆคนเดียวเลยนะครับเนาะ ก็ความรักมันเป็นมันเป็นแบบว่า เหมือนเป็นสายน้ำมันเนาะ เออ ที่แบบว่าจูงกันไปเนาะ เออ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณได้แฟนเป็นคนไทยนะครับ ฝรั่งดีๆมีเยอะครับ มีเยอะ แต่ส่วนน้อยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะเหี้ย นะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดขึ้นนานแล้ว แฟนหล่อนะครับ เป็นหนุ่มหล่อนี่แหละ ทำร้ายผู้หญิง เป็นแฟนผู้หญิงอะท่านผู้ชม เนาะ คือการทำร้ายร่างกายเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกเลย ไม่สนับสนุนความรุนแรงอยู่แล้วครับ นะ โอ้โห น่าจะหกสามแปดมั้งเนี่ย ตามมาติดๆเลย นะ นะครับ ก็ต้นทางเหมือนกันน่ะ บึงพระแหลมฉบังนะครับ เหมือนกัน หกสามศูนย์ ก็แหลม เอ้ย บึงพระแหลมฉบังเหมือนกัน นะครับนะ โอเค ก็วันนี้มีเรื่องที่จะมาตีแผ่กัน สี่ห้า เรื่องเนาะนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งวันนี้ขบวน เก้าสองแปด นครลำปางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ กลับไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเรียบร้อย ผมตื่นมาถ่ายไม่ทันน่ะเพราะว่าผมรู้นะโอ้โหอยู่ที่เดินมากอกแล้ว นะครับ น่าจะผ่านชุมแสงตอนเกือบตีสี่อ่ะเอาสักประมาณตีสามห้าสิบห้าแล้วกันเออ หูถ่ายไม่ทันเลยอ่ะแต่อย่างน้อยก็ได้ถ่ายเก้าสองเจ็ดเลี้ยวเหมือนกันนะครับนะอย่างน้อยก็ได้เห็นว่าเออตัวรถเนี่ย มันสีสดใสมากนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายหกสามแปดปิดท้ายกันเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไฟไทยกับฮาร์ทบีท รถสินค้าสองขบวนในคลิปเดียวเลยหกสามศูนย์กับหกสามแปดแหละหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าจะเป็นหกหกก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรที่จะมาตีแผ่อีกก็เดี๋ยวเราค่อยทำกัน ขบวนอะไรวะเนี่ยหกหกหรือหกสามแปดมา หมายเลขอะไรฮะ โอ้โห ห้าสองสามห้าหกสามแปด ที เอส วาย โอ้โห ตามหกสามศูนย์ไปติดๆเลย ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยนี่เลย กล้องเบอร์ขออภัย